Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
จี ยู Creative ผนึกกำลังสยามพิวรรธน์ ซี พี และบริษัทในเครือจัดการแข่งขันเก็บขยะระดับโลก SPOGOMI World Cup สองพันยี่สิบห้า THAILAND Qualifier ค้นหาตัวแทนประเทศไทยสู่โตเกียวประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นกับการจัดการแข่งขันกีฬาเก็บขยะครั้งแรกของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสาม SPOGOMI World Cup Thailand Stage ที่ส่งตัวแทนประเทศไทยคว้ารางวัลอันดับต้นๆในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า จี ยู Creative ผนึกกำลังพันธมิตรสำคัญได้แก่สยามพิวรรธน์และเครือเจริญโภคภัณฑ์เตรียมจัดการแข่งขัน SPOGOMI World Cup สองพันยี่สิบห้า THAILAND Qualifier เพื่อค้นหาตัวแทนประเทศไทยร่วมชิงชัยกับอีก สามสิบสาม ประเทศทั่วโลกณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น SPOGOMI สุโปโกมิ มาจากการรวมคำว่า สปอร์ต และ โกมิ แปลว่า ขยะ ในภาษาญี่ปุ่น เป็นการแข่งขันที่ผสมผสานความสนุกสนานของกีฬาเข้ากับกิจกรรมการเก็บขยะ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับคนทุกช่วงวัย ภายใต้โครงการ Change for the Blue โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความตระหนักรู้ของสังคมทั้งมวลว่าพลเมืองแต่ละคนควรสร้างปัญหาทางทะเล ขยะเพื่อพัฒนา ไม่มีขยะในมหาสมุทรอีกต่อไป ซึ่งล้วนมีบทบาทเชิงรุกในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม และบริหารจัดการขยะภายใต้นโยบาย Zero Waste อย่างจริงจังมาโดยตลอดการสนับสนุนกิจกรรม SPOGOMI ในครั้งนี้ร่วมฟังเสวนาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ภายในวันเสาร์ที่ สิบสอง และวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พาร์คพารากอน สยามพารากอน ทั้งนี้ จี ยู Creative ร่วมกับสยามพิวรรธน์และเครือเจริญโภคภัณฑ์จัดงานแถลงข่าว SPOGOMI World Cup สองพันยี่สิบห้า THAILAND Qualifier อย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ณ เอส ซี บี เอ็กซ์ Next ชั้น สี่ สยามพารากอนสมัครร่วมแข่งขันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน slash form g slash physical x q หก b b หกดอกจันดอกจันด่วนรับจำนวนจำกัดดอกจันดอกจัน SPOGOMI World Cup สองพันยี่สิบห้า Thailand Qualifier SPOGOMI World Cup
ค่ะ
สวัสดี
อ่าแนะนำตัวทีละคนเลยค่ะคนแรกลูก
ค่ะ
ค่ะ ไข่มุกค่ะ
ราตาค่ะ ม่านมุกค่ะ
สวัสดีค่ะ หมิงหมิงมินดี้ค่ะ
อ่า
คุกกี้มินดี้ค่ะ ไอรีนมินดี้ค่ะ
อ่าวันนี้ทั้งหกสาวเนี่ยมาทำกิจกรรมอะไรโครงการนี้คะ
ก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเก็บขยะระดับโลกค่ะ พวกหนูก็คือตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ
เออ
แล้วก็เตรียมตัวที่จะเก็บขยะกันมากๆเลย
เออเป็นไงเตรียมตัวกันขนาดไหน
โอ้โห ก็เตรียมตัวถึงขนาดที่ว่าวางแผนการกลยุทธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราควรจะไปที่ไหนบ้างที่ไหนที่น่าจะมีขยะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยากที่จะเป็นที่หนึ่งมาก เพราะว่าอยากจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ่า แสดงว่าอยากไปญี่ปุ่นเออเป็นตัวแทน่เนาะแล้วแต่ละคนได้วางแผนยังไงบ้างคะในแต่ละกลุ่ม
ใช
อ่า อย่างเช่นกลุ่มของพวกหนูนะคะ ก็คือ พวกเราเน้นเต้นอยู่แล้ว พวกเราก็จะใช้ความเออ
อ่า
ยืดหยุ่นทางร่างกาย
เออ
ใช่ความเร็วของทางร่างกาย ซึ่งพวกของเพลงพวกหนูก็คือมีทั้งเต้นกับพื้นแล้วก็เต้นบนฟ้านะคะ ฉะนั้นก็คือพวกหนูคือพร้อมมากๆนะคะสำหรับการเก็บขยะครั้งนี้เรามีหลายท่าหลาย
ใช่
อ่
แนว
อ่าม่านมุก
าอ่าของของของเรายังไงคะคุณไข่
อ่ะไข่มุกไข่มุกไข่มุกเตรียมตัวไงบ้างลูก
อ๋อ ก็ไข่มุกนะคะ คิดว่าโซนที่น่าจะมีแบบพวกเศษขยะเยอะที่สุดน่าจะเป็นตามแบบร้านอาหารอะไรอย่างงี้หรือว่าแบบตามพุ่มไม้ที่แบบว่าคนแบบแอบเข้าไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการไป survey ก่อนหรือเปล่าคะอ่ามีการไป survey สถานที่ก่อนไหม
คิดว่าคิดว่าคิดว่าจะลองไป survey ดูเหมือนกันค่ะ
เออ
ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
ค่ะมีความหวังแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นผู้ชนะการแข่งขันครั้งนี้
ลอตตี้ว่าไงคะ
หนูว่าหนูมีความหวังอยู่ เพราะว่าหนูเป็นคนที่เดินสยามค่อนข้างบ่อย หนูคิดว่าหนูน่าจะรู้ซอกทุกซอกทุกมุมของ
เออ
โอ้
สยามค่ะ
เออ
ก็เลยน่าจะแบบว่ามีรู้ว่าขยะอยู่ที่ไหนเยอะใช่
หวังร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีอะค่ะวงมินนี่ล่ะ
จริงก็มีความหวังเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจริง ๆ ก็คือดีใจมากๆแล้วที่ได้มาร่วมกับร่วมแข่งในงานครั้งนี้นะคะ แต่ก็ถึงแม้จะไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่ก็อาจจะเป็นที่หนึ่งในใจทุกคนได้
เออก็จริงก็ถูก
เอ่ออ่ะเชิญชวนค่ะเชิญชวนทุกคนมา ดูการแข่งขันครั้งนี้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้เนาะยังเปิดรับสมัครอยู่
ค่ะน้องมิงมิงเลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเปิดรับสมัครแล้วนะคะ เปิดลงทะเบียนแล้วสามารถแบบ สมัครเข้ามาได้นะคะ เป็น หกสิบ ทีมใช่ไหม ใช่ แล้วก็มาแข่งกันมาเจอกันได้นะคะ กับงาน SPOGOMI ค่ะ ก็บอกเลยว่ามันจะต้องดุเดือดแน่ๆค่ะ แล้วก็เรามาช่วยกันรักโลกกันเถอะค่ะ
เย้
อ่ะในวันที่ สิบสอง สิบสาม กรกฎาคมนะการแข่งขัน final ไหนขอกำลังใจแฟนคลับหน่อยมาเชียร์พวกเรากัน
ค่ะ ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาเชียร์พวกเรา เพราะพวกเราเองเนี่ยก็ลงสมัครด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจกันมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็รอดูนะคะว่าพวกเราจะได้ที่อะไร
มาเจอกันที่ไหน
มาเจอกันที่สยามพารากอนค่ะ
เจอกันค่ะ
เจอกันนะคะ
อ่าโอเคอินเสิร์ตเลย